สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงสี่สิบนะฮะ แต่อากาศถือว่าค่อนข้างเย็นสบายดีกันเหลือเกินนะทุกคนวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบแปด กันแล้วนะฮะ เชื่อว่าการเดินทางคงจะเริ่มต้นแบบว่ารถคงจะติดคงจะแบบว่าถนนทุกเส้นทุกสายโดยเฉพาะทางเหนือมาอีสานนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีการเดินทางที่เยอะกันทุกปีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด คิดว่าก็คงจะจำนวนรถคงจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดินทางสะดวกปลอดภัยรวดเร็วนะครับ เดินทางถึงบ้านถึงภูมิลำเนาบ้านเกิดนะครับ โดยสวัสดิภาพกัน ใครที่เป็นสายดื่มสายกินนะครับใจเย็นๆนิดนึงนะฮะให้กลับถึงบ้านให้เจอญาติเจอครอบครัวเจอพ่อเจอแม่เจอเพื่อนก่อนนะครับ แล้วค่อยจัดหนักจัดเต็มกันได้ระหว่างเดินทางอยู่ก็อดทนรอกันไปก่อนนะฮะทุกคนใช้รถใช้ถนนด้วยความมีสติกันให้มากที่สุดกันเนาะ อ่าทุกคนมันอุ่นมาสองวันแล้ววันนี้มันก็กลับมาเย็นอีกดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะฮะพูดไปเสียงก็อาจจะแอบสั่นๆบ้างเนาะหยิบยกเรื่องราวของ Yamaha มาเล่าครับ วันนี้จะพูดถึงเอ่อ พอยต์หลักก็คือสอง สองนักแข่งที่แบบว่า มีสถิติการล้มการบาดเจ็บการอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ปีหน้าพวกเขาจะมาอยู่กับ Yamaha ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลเขาเรียกอะไรนะ เวลาเข้าปะทะเวลาล้มเวลาอะไรมาปุ๊บแล้วเนี่ยจะต้องแบบว่าเสี่ยงกับการบาดเจ็บเสี่ยงกับการพัก บางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นนักเตะกระดูกยุง นะฮะอาจจะร่างกายเปราะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เจอเบียดเจอกระแทกปั๊บนิดนึงอ้าวนะครับ เจ็บแล้วนะฮะ สองสัปดาห์สามสัปดาห์อะไรก็ว่ากันไปผ่าตัดแล้วอะไรเงี้ย แต่นะฮะปีหน้านักแข่งสองคนที่เป็นจะเรียกว่าเป็นนักแข่งกระดูกยุงได้ไหม <laughs> นะฮะสองคนก็คือ มิเกลโอลิเวล่านะฮะแล้วก็อาเร็กรินซึ่งรายหลังเนี่ยก็จะอยู่กับ Yamaha อยู่แล้วเนี่ย ทั้งคู่จะมาอยู่ด้วยกัน Yamaha ปีหน้าจะมีทีมรองครับโดยมิเกลนั้นจะอยู่ในทีมพราแม็กส่วนรินส์ก็อยู่ในทีมโรงงาน ทำไมถึงเป็นแบบนี้มันเป็นคำแซวหรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่คำแซวนะจริงๆผมก็เคยเขียนเรื่องนี้เนี่ย มาในเพจนะครับแต่อาจจะไม่เคยนำมาเล่ามาคุยแบบภาษาคลิปแบบนี้สักทีนึงเดี๋ยววันนี้เอาครั้งแรกเลยแล้วกันเนาะ นักแข่งสองคนนี้จะมีประวัติที่เรียกว่า ถ้าเอาสถิติการล้มนะฮะทุกคนไม่สูงเลยนะ โดยเฉพาะโอลิเวล่าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะล้มประมาณหกครั้งเองครับในหนึ่งฤดูกาลคือเขามีการวัดนะฮะใน สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้นะฮะว่าใครเนี่ยล้มมากที่สุดคือสามวันนะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขานับรวมกันหมดเลยครับ อ่ารู้สึกอันดับที่หนึ่งก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นใครนะน่าจะเป็นอาเปโดรคอสตา <coughs> รองลงมาก็จะเป็น พี่น้องมาเกสอย่างเงี้ย เค ที เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเยอะ แต่พวกเขาเหล่านี้ล้มแล้วก็ว่าไม่ได้ว่าเจ็บหนักพักยาวอะไรไง อ่าแล้วคนล้มน้อยสุดน่าจะเป็นลูก้ามารินี่โอลิเวล่าน่าจะรองบวยนะฮะ ก็คือล้มแค่หกครั้งอ่ะรินส์ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับแต่ทั้งสองคนเนี่ยพอล้มปุ๊บได้ลุ้นทันทีเลย อย่างรินมีอาการล้มมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาอยู่ Yamaha ทุกคนจำได้ไหมครับว่าที่มูเจโลตอนที่ยังอยู่ แอล ซี แอล Honda นะฮะล้มแล้วทีนี้ ขาขวาหักเลยนะขาขวาใช่ไหมเออใช่ครับขาหัก ก็ผ่าตัดแล้วก็พักยาวไปโอ้โหหลายสนามอะ ตอนที่มาเซ็นสัญญากับ Yamaha ยังเดินกระเพกกระเพกกระเพกอยู่เลยครับ หลังจากนั้นก็มาอยู่กับ Yamaha ก็เอาล้มอีกละ เดี๋ยวก็ผ่าตัด ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะฮะ ในทั้งฤดูกาลเนี่ย ก็คือล้มทีไรปุ๊บเนี่ยจะต้องมาลุ้นแล้วเราว่าให้รินจะพักยาวหรือเปล่าซึ่งส่วนมากก็จะเป็นไปตามนั้น อาที่โอลิเวล่าเหมือนกันฮะ <coughs> โอลิเวล่าล้มแค่หกครั้งเนี่ย ล้มปุ๊บไอ้ที่ว่าหนักสุดที่ข้อมือฮะ ข้อมือขวาเนี่ย โอเคล่ะถ้าบาดเจ็บตรงที่ ราวๆตรงนี้ไปเนี่ยนะฮะมันจะแบบว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาหมอภาษาแพทย์ก็คือ ประสาทเส้นประสาทเส้นกล้ามเนื้อต่างๆมันอาจจะดูลึกลับซับซ้อนกว่าที่อื่นอะไรอย่างนี้ไงมันก็เลยทำให้แบบว่ามันหายยากหายช้าหรือว่ามันอาจจะมีอะไรแทรกซ้อนเข้ามาประมาณนั้นซึ่งโอลิเวล่าก็จะอยู่ใน step ประมาณนั้นนะฮะก็เลยหายไป นะครับก็เลยหายไป อ่าอย่างเป็นรินส์ก็เขาก็จะเอา เรมี่การ์ดเนอร์อ่ามาแทนอย่างเงี้ยนะครับบางสนามหรือบางทีไม่มีอย่างเงี้ย โอลิเวล่าก็จะเป็นหน้าที่ของเอ่อ test rider ของค่าย นักแข่งหมายเลขสามสิบสองนักแข่งชาวอิตาลีนะฮะลอเรนโซซาวาโดริครับมาลงแทน โอลิเวล่าก็จะหายไปยาวเลย เนี่ยนักแข่งกระดูกยุงสองคนมาอยู่กับ Yamaha เนี่ยมันมองอีกมุมหนึ่งหวาดเสียวนะหวาดเสียวตรงไหนล่ะ ก็หวาดเสียวตรงที่ว่า นักแข่งนะครับ เวลาที่เขาไม่ลงสนามเนี่ยนั่นหมายความว่าทีมก็จะสูญเสีย การเก็บข้อมูลที่สำคัญไป โดยเฉพาะ Yamaha ในปีที่แล้วเนี่ยทุกคนนะคือนักแข่งเขามีแค่สองคนใช่ไหมมีแฟบกับรินส์ แล้วหลายครั้งหลายคราวนะครับที่ที่บอกว่ารินส์หายไปเนี่ยแฟบก็ต้องลงคนเดียวบางทีมัน test rider ก็ยังมาเจ็บอีกอะเออนะฮะคาร์ลคาสโรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าหายหรือยังนี่ก็เป็นมือเหมือนกันนะฮะผ่าตัดที่มือเหมือนกัน อ่าแล้วก็ เรมี่การ์เนอร์บางทีเขาก็ติดภารกิจนะเขาเขาเป็นนักแข่ง World Superbike ด้วยไงฮะ จะให้เขามาลงในช่วยทุกสนามมันมันมันก็ไม่ไม่ไม่สะดวกตรงนั้นถูกไหมฮะ บางทีแฟบเนี่ย จะต้องแบบว่าลงแล้วทีนี้อยู่กับ setting รถเนี่ย สี่ห้าแบบ จนเขาบอกว่าเนี่ยผมยังสับสนนะว่าผมเป็นนักแข่งปกติหรือว่าผมเป็น test rider กันแน่แต่มันจำเป็นต้องทำมันมันไม่มีทางเลือกฮะเพื่อนร่วมทีมก็ไม่อยู่ก็เจ็บบ่อยอะไรอย่างเงี้ย แฟบก็เลยลง พอลงไปเสร็จปุ๊บ อ่ะ setting รถคันนี้เป็นแชสซีแบบนี้ใช่ไหมเป็นการ setting แบบนี้ใช่ไหมก็จะต้องขับอีกสไตล์หนึ่ง อ่ะอีกคันนึงออกไปอีกคันนึงก็ต้องทำให้มันแตกต่าง aero เป็นแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่แบบเก่าแล้วก็จะต้องเปลี่ยนสไตล์การขับเปลี่ยนสไตล์การเบรกเปลี่ยนสไตล์การเข้าโค้งไปอีกแบบนึง อันนี้ก็ยืนยันโดยแมสซิโม มอริกาลีนะฮะผู้จัดการทีม Yamaha บอกว่า ก็รู้สึกชื่นชมแล้วก็เห็นใจควาตาโร่ในตรงนี้นะ ที่เขาจะต้องแบบว่า ดิ้นรนพยายามมากกับกับสิ่งที่เรียกว่า สไตล์การขับที่มันแตกต่างกันในสนามเดียวอย่างเงี้ย ก็คือมันมันไม่มีทางเลือกอย่างที่บอกไปนะฮะมันมันจำเป็นต้องทำ ในเมื่อมันสถานการณ์ในแบบนี้ก็ มีนักแข่ง <coughs> แค่คนเดียวอย่างเงี้ย ก็เลยจะต้องลองเก็บข้อมูลกันไปเรื่อยๆด้วยตัวคนเดียว นะฮะดังนั้นคิดมุมนี้ก็มันก็เสียเปรียบโดยประดังอยู่แล้วถูกไหม นะฮะแล้วก็มาย้อนมาที่โอลิเวล่า โอลิเวล่าก็มาเจ็บในตอนที่เรียกว่าอาพิเลียก็มีการเปลี่ยนนะฮะ <coughs> มีการ เปลี่ยนแปลงเรื่องของ aerodynamic เนี่ยพอสมควรครับ ก็โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังฤดูกาลมาเนี่ย พอเปลี่ยนมาปุ๊บมาอยู่ในช่วงจังหวะที่เจ็บพอดี ขนาดว่าคนที่ไม่เจ็บนี่ก็ยังปรับเนื้อปรับตัวไม่ได้เลยนะฮะจากที่ตอนแรกเนี่ย อาพิเลียเปิดตัวมาเหมือนจะดีใช่ไหม พอเริ่มที่จะแบบ เขาทำ reset อะไรใหม่โดยเฉพาะเรื่องของชิ้นส่วนแพ็กเกจ aero ต่างๆเนี่ยโอลิเวล่าก็มาเจ็บพอมาเจ็บก็ เลยเรื่องชิ้นส่วนใหม่ๆมันก็ไม่มีข้อมูลที่จะลงไงพอกลับมาอีกก็ไม่ทันแล้ว สุดท้ายก็เป็นตามสภาพที่เห็น ก็ยังดีนะฮะที่ที่ มีที่อยู่ที่ไปนะฮะแต่นะฮะ ก็ขับสูบวีมาตลอดนะโอลิเวล่าขึ้นมามาอยู่ Tech ทรี เค ที เอ็ม แล้วก็มาอยู่ทีมโรงงาน เค ที เอ็ม แล้วก็มาอยู่ อาร์ เอ็น เอฟ นะครับแล้วก็ rebrand มาเป็นเปลี่ยนเจ้าของมาเป็น Trackhouse เนี่ยก็คือขับ เค ที เอ็ม แล้วก็มาขับ Aprilia จากนี้ไปก็ จะไปขับ Yamaha ซึ่งจะเป็นสูบเรียงอยู่แต่ไอ้เรื่องของสูบวีเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเอาลงสนาม test ก่อน ซึ่งนะครับผมเคยเคยคุยกับเพื่อนไปเมื่อสัก สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามั้งฮะว่า เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าประมาณสักช่วงต้นปีอ่าอาจจะเป็น shakedown test ไหม สามสิบเอ็ดมกราหรืออาจจะเป็น pre-season test ก่อนนั้นที่เซปังไหมฮะถ้าใช่คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องรอต่อไปนะครับสำหรับสูบ V ของ Yamaha ที่จะเอามาลงสนามครั้งแรก แต่นั้นนะครับก็ต้องมาขับสูบเรียงซะก่อนนั่นแหละเอาง่ายๆนะฮะจะกี่สนามหรือจะเท่าไหร่ยังไงไม่รู้แต่ที่แน่คือยังไงปีหน้าต้องได้ขับสูบสูบเรียงอยู่แล้วแหละ นะสำหรับโอลิเวล่าครับ เนี่ยฮะมันมันน่าเป็นห่วงนะ คือสองคนนี้จะต้อง จะต้องควบคุมจะต้องระวังละเอาผมเข้าใจนะว่ารินส์เป็นนักแข่งที่มีความเร็วสูงหลายคนชื่นชอบ แต่นะครับเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่อยู่ซูซูกิแล้วนะ ก็คืออาการล้มอาการอะไรต่างๆเนี่ยแบบว่าเค้นรถอะไรจนเกิน limit คือถามว่ามีหลายคนที่ล้มบ่อยไหมมีหลายคนที่ล้มหนักไหมมีฮะแต่ไม่เจ็บถึงขั้นแบบว่าจะต้องพักจะต้องอะไรขนาดนั้น แสดงว่าเรื่องแบบนี้มันก็ต้องมีสูตรใครสูตรมันอยู่นะทุกคนว่าไหมฮะ จังหวะที่มันจะลงเนี่ยผมโอเคผมเข้าใจนะฮะว่า แหม คุณไม่ได้ไปขับคุณก็พูดได้ดิคุณนั่งอยู่เฉยๆในรถแข่งมันตัดสินว่าจะล้มไม่ล้มมันไม่ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยนะฮะแล้วก็เหตุการณ์แค่เสี้ยววินาทีอย่างเงี้ยอ่ะใช่ครับแต่ผมนึงได้ตั้งข้อสงสัยว่ามันมีคนที่ล้มเยอะมันมีคนที่ล้มหนักแต่ก็ไม่ได้ว่าเจ็บอะไรมากมาย ถึงได้บอกไงว่านั่นมันสูตรใครสูตรมันหรือเปล่า นั่นมันเขาอาจจะมีวิธีการลงยังไงนะฮะมันมันถึงจะไอ้นี่ไหมคือไม่ได้ว่าพูดติดตลกหรือว่ามาจะมาแซวนักแข่งอะไรต่างๆจะมาแช่งนักแข่งไม่ใช่นะฮะคือเรากำลังมองว่ามันเป็นผลเสียหายกับต้นสังกัดใช่ไหมล่ะ คือถึงแม้ว่า Yamaha เนี่ยจะมีสี่ทีมอ่าสี่คนแล้วนะฮะ ก็คือในรอบสามเกือบเกือบสามปีเนี่ยมีทีมรองกับเขาสักทีเนี่ยแต่ถ้าคิดในแง่ร้ายนะอันนี้แต่ผมไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะทุกคนก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะ ถ้าฤดูกาลหน้าโอลิเวล่ากับรินยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมยังเอาง่ายๆยังคงก๊อปปี้โมเดลปีนี้อยู่เนี่ย ผมว่ามันมันมันจะหนักนะครับยิ่งโอลิเวล่านะยิ่งจะต้อง ไปขับรถใหม่ที่เป็นสูบเรียงเป็น เอ็ม วัน สูบเรียงเวอร์ชันสูบเรียงซะก่อนเนี่ย นะฮะ คุณก็ต้องการเขาเรียกว่าความสม่ำเสมอที่สุด ในการลงเอาง่ายๆว่าคุณต้องลงให้ได้ทุกรอบนั่นแหละนะฮะต่อให้ล้มก็คือให้มันล้มโดยปกติทั่วๆไป นะครับแล้วก็โอเคล้มเสร็จปุ๊บก็นำรถเข้า pit เปลี่ยนคันใหม่ออกมาซ่อมออกมาขับเหมือนเดิมให้มันเป็นไปในแบบนี้ นะฮะแต่ถ้าคุณมาล้มแล้วคุณอ่าโอเคคุณจำ เอ็ม วัน ได้แป๊บเดียวยังไม่ได้รู้อะไรมากมายเลยอย่างเงี้ยอ่าล้มไปแล้วอ่าพักไปหนึ่งสนาม อย่างเงี้ย ก็กลายเป็นแทนที่แบบว่าจะ มีเวลานะฮะได้รีบๆเรียนรู้รถใหม่ แต่กลายเป็นว่าจะต้องแบบนี้เนี่ยอันนี้ก็พูดในแง่ร้ายเอาไว้ย้ำนะครับว่า ไม่ได้อยากให้ใครล้มหรอกนะฮะโดยเฉพาะนักแข่งหน้าใหม่ของแต่ละค่ายนะฮะที่จะต้องทำความคุ้นเคยกับรถแข่งซึ่งเพิ่งเคยจับรถได้แค่ครั้งเดียวนะครับในการ test ที่คาตาลุญญาในช่วงปลายปลายพฤศจิกายนปลายเดือนที่แล้ว นะรวมทั้งเรนด้วยนะฮะ ถามว่าในตอนนี้เขา รู้จัก เอ็ม วัน ดีพอหรือยังผมว่ายังนะเมื่อเทียบกับควอตาโร่นะฮะ โอเคบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวก็ใช่เดี๋ยวไปเทียบกับกับเสี่ยแฟบได้ไงล่ะเสี่ยแฟบอยู่กับ Yamaha ตั้งนานแล้วอ่ะใช่ส่วนหนึ่งคือใช่ไงแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อีกครับว่าเรนเนี่ยหายไปไปเยอะไปบ่อยเกินไปแล้วนะฮะ มันก็เลยทำให้บอกว่ามันไม่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบทกำลังจะมาเนี่ยอ่ะล้มไปอ่ะสนามนี้ qualify ดีสนามต่อไปเจ็บหนักอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับดังนั้นผมพูดแทน เอฟ ซี ของ Yamaha เลยแล้วกันนะครับว่าผมว่า เอฟ ซี ของ Yamaha ก็คงไม่อยากเห็นสองคนนี้นะครับซึ่งเราก็มองว่าถ้าเป็นวงการฟุตบอลคือกระดูกยุงอะไรอย่างเงี้ยก็คือล้มปุ๊บเจ็บปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่อยากจะให้มี moment แบบนี้อีกได้ไหม นะครับขอให้ฟิตๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างต่อให้มีสี่คนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นการก่อร่างสร้างทีมใหม่นะผมว่าฮะ อ่า Yamaha เองก็อยู่กับนักแข่งทั้งสองคนมาเนี่ยนะฮะข้อมูลต่างๆมันก็น้อยแล้วนะในปีหน้านะครับมีทีมมาสมทบก็ยังคงเป็นทีมใหม่นะฮะที่ยังไม่มีประสบการณ์กับสูบเรียงเลยถูกไหมฮะดังนั้นก็ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาห้วงเวลาของความสำคัญมากๆครับที่จะต้อง ลงสนามให้แบบว่าได้ครบที่สุดเก็บข้อมูลไว้ให้ได้ดีที่สุดนะครับหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บพยายาม save ให้ได้ โอกาสที่แบบว่าตรงนั้นตรงนี้จะ หากจะพักยาวจะอะไรเนี่ยขอให้มันเป็นศูนย์แต่ถ้ามันจะล้มเนี่ยโอเคเข้าใจนะครับว่าก็ล้มคือคอตาโร่ก็ล้มล้มเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ไม่ล้มนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ว่าถึงขั้นที่จะต้องแบบว่าเข้าโรงพยาบาลนะครับเข้าเฝือกผ่าตัดอะไรต่างๆส่วนมากก็คือถ้าแป๊บเนี่ยส่วนมากผ่าตัดก็คือจะเป็น arm pump ไอ้ arm pump มันมันไม่ใช่เป็นเพราะว่านักแข่งเขาพลาดเองเขาล้มเขาอะไรไม่ใช่นะฮะไม่เกี่ยวก็คือมันเป็นอาการกล้ามเนื้อนะครับที่มันใช้งานใช้อะไรต่างๆแล้วออกซิเจนเนี่ยมันไปเลี้ยงกล้ามเนื้อตรงนั้นนะครับตรงเนื้อเยื่ออันนี้พูดภาษาหมอแบบภาษาหมอบ้านๆอย่างเช่นผมนะฮะก็คือตรง รอยต่อของกล้ามเนื้อมันเป็นเป็นบันมัดเนี่ยนะครับมันออกซิเจนมันไปเลี้ยงไม่เพียงพอมันก็เลยเกิดเป็นภาวะชาภาวะเรียกว่าไม่ค่อยมีความรู้สึกอ่อนล้านะฮะ แล้วนักแข่งเนี่ยต้องใช้ แขนใช้มือในการควบคุมรถถูกไหมฮะ ดังนั้นนะครับบางทีแตะเบรกไปอย่างเงี้ยมันไร้ความรู้สึกนะฮะ ไม่รู้ว่าแตะหนักแตะเบาก็ก็อันตรายก็เสี่ยง หรือบางทีบิดคันเร่งอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่มีแรงไม่มีอะไรที่จะคล่องแคล่วพอเพราะว่า มันกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงมันไม่มีแรงมันชามันอะไรด้วยก็จะต้องรีบไป จัดการรักษานะฮะไปผ่าตัดหรือถ้าอาการไม่หนักนะก็อาจจะกายภาพบำบัดอาจจะมี ยามีอะไรมานวดมาอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็พอหายประมาณนั้นนะฮะเอาประเด็นสุดท้ายที่จะเล่านะครับสำหรับในวันนี้สำหรับเรื่องราวของ Yamaha กันเนาะก็คือ Yamaha นะครับออกมาเปิดเผยโดยผู้จัดการทีม Massimo Moricali บอกว่า สัญญาณที่ดีสัญญาณบวกของ Yamaha เนี่ยที่ทำให้เขาใจชื้นขึ้นมาก็คือตั้งแต่สนามอารากอนในตอนนั้นสนามสนามแห่งความลื่น ถ้าพูดถึงอารากอนเนี่ยให้นึกถึงสนามที่มาร์คมาร์เกซโชว์เทพโชว์เหนือแบบ ซูเปอร์เทพนั่นแหละนะฮะ สนามนั้นควาตาโรจบอันดับที่หกครับ แล้วดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆดีขึ้นมาคือเปอร์เซ็นต์การเข้า คิว สอง เนี่ยก็โอ้นะฮะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำนองนั้นปกติจะลุ้น คิว สอง นี่ยากเลยทำนองนั้นนะที่ผ่านมานะ นะครับผู้จัดการทีมเลยบอกว่าจุดเปลี่ยนที่มันเห็นได้ชัดเจนก็คือ ในนั้นแหละนะฮะตั้งแต่อารากอนที่สเปนมา พอดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมาถามว่าจุดเปลี่ยนคืออะไรเขาบอกว่า เป็นในเรื่องของ aero คือแผนก aerodynamic นี่ทำงานกันหนักมากเลยนะฮะ ก็คือคนที่ดูแล aero อยู่เนี่ยเป็นเป็นคนใหม่นะฮะ เขาจะมีทีมงานดูคติเนี่ยมาอยู่สองคนนะฮะในในฤดูกาลเนี้ยสองพันยี่สิบสี่เนี่ยมาตั้งแต่ต้นเลยก็คือคนหนึ่งเป็นผอ.ฝ่ายเทคนิคอันนี้ผมก็จะเรียกชื่อเขาบ่อยผมจะจำได้นะฮะก็คือแม็กซ์บาโตลินี หรือว่าแมสซิโมบาโตลินีนะฮะ กับอีกคนหนึ่งผมผมจำชื่อไม่ได้จริงๆมันกับกับขาอยู่นึกสดๆนึกไม่ออกนะนึกได้แต่หน้า ก็มาจากดูคติเหมือนกัน แต่คนนั้นน่ะเขาเขาเขามาดูแลเป็นหัวหน้าฝ่ายแอโรไดนามิกนะฮะทีมงานเอ่ออิตาลีคนนั้นน่ะ นะครับมาเป็นหัวหน้าฝ่ายแอโรให้กับ Yamaha ส่วนแม็กซ์บาโตลินีเนี่ยอันนี้มารับตำแหน่งใหญ่เลยฮะเป็นผอ.ฝ่ายเทคนิค เนี่ยฮะบอกผู้จัดการทีมบอกว่า Yamaha เนี่ยเขาทำเอ่อโดยโดยเฉพาะแผนกแอโรไดนามิกเนี่ยเขาทำงานหนักกันมากเลยแล้วก็ สุดท้ายก็มันเริ่มเห็นผล มันก็เลยมีกำลังใจขึ้นก็บอกว่าเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยพยายามพยายามพยายามแล้วมันไม่เห็นผลมันก็เหนื่อยมันก็ท้อนะฮะบอกแต่พอแบบว่าทุ่มเทสุดๆเต็มที่แล้ว ผลผลลัพธ์ที่ออกมา เป็นผลลัพธ์ในเชิงบวก แม้ว่ามันจะไม่ได้ว่าบวกมากถึงขั้นว่าเฮ้ยลุ้นหัวแถวเลยนะอะไรไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนี่ยแต่นะฮะมันส่งสัญญาณมาแบบนี้มันมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับทุกคนอ่านะครับนี่คือเรื่องราวของสองนักแข่งกระดูกยุง นะฮะที่นำมาฝากนำมาเล่ากันแล้วก็อ่า เรื่องของ Yamaha นะครับที่เป็นผลงานที่ค่อยเป็น step ไต่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจะเป็นไปในยังไงกันบ้าง ย้ำนะครับวันนี้ ยี่สิบแปด แล้วนับไปอีกประมาณเดือนนิดๆนะฮะ Shakedown Test จะมา สามสิบเอ็ด มกราคมที่เซปังเซอร์กิต Shakedown Test ก็จะอนุญาตให้นักขับทดสอบ นะครับซึ่งของ Yamaha ก็จะเป็นออกุสโต เฟอร์นันเดสก็จะเป็นคาร์ล ครัทช์โล ก็จะเป็นโดวิโซโซนะฮะ สามคนนี้ นะครับแต่เขาจะส่งใครลงนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะนะฮะสามสิบเอ็ดแล้วก็อนุญาตให้นักแข่งหน้าใหม่ rookie หน้าใหม่ในปีนี้ก็ทั้งก้องสมเกียรติจันทราทั้งไอโอกุระและก็เฟอร์มินอเดแกลนเนี่ยลง นะครับ แล้วกันนักขับทดสอบทุกคนทุกค่าย แล้วก็น้องใหม่อีกสามคนลงไป shakedown test นะฮะ หลังจากนั้นนับไปหนึ่งสัปดาห์นะฮะก็จะเป็น Pre-season test ซึ่งก็อยู่ที่เซปังเซอร์กิตมาเลเซียนั่นแหละ นะฮะอันนี้จะอนุญาตให้นักแข่งทั้งหมดเลยนะครับนักแข่ง full time ยี่สิบสอง คนแล้วก็รวมทั้ง test rider บางค่ายก็มีคนเดียวบางค่ายก็มี สอง คน สาม คน สี่ คนก็ว่าไป แล้วแต่จะจัดสรรลงมาให้ให้มาฮะ หลังจากนั้น Pre-season test ที่เซปังเสร็จนะครับอ่า นับไปอีกหนึ่งสัปดาห์ประมาณ สิบสอง สิบสาม นะครับประมาณช่วงช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ใกล้ๆวาเลนไทน์นั่นแหละก็จะมา Pre-season test ที่ สนามช้างบุรีรัมย์ในบ้านเรา แต่นักแข่งเขาจะเดินทางมาตั้งแต่วันที่ แปด แล้วล่ะฮะ แล้ววันที่ เก้า ก็จะมีกิจกรรมใหญ่นะครับในกรุงเทพนั่นแหละนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงนะกันนะฮะคืออันนี้ชมฟรีเลยนะฮะเป็นกิจกรรมเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการนะครับไป meet and greet กันได้นะฮะทุกคนอ่าวันนี้นะครับก็อ่ะย้ำอีกทีนึงนะครับท้ายคลิปจริงๆก็ขออวยพรนะครับให้กับแฟนๆ เอฟ ซี ของผมทุกๆท่านนะครับก็เดินทางนี้คิดว่าวันนี้น่าจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น ยี่สิบแปด เนี่ยเดินทางสะดวกปลอดภัยรวดเร็วนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะฮะเจอปัญหาเจออะไรก็หนักนิดเบาหน่อยก็อย่าไปมีอารมณ์อย่าไปโมโหไปโกรธเคืองอะไรกันมากมายใช้สติในการใช้รถใช้ถนนกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอยากเห็นทุกคนกลับไปถึงบ้านนะครับแล้วก็มาเจอกับผมอาจจะเป็นไลฟ์สดนะครับหรืออาจจะเป็นกิจกรรมคลิปได้มาทักทายพี่ปุ้ยครับผมกำลังยกแก้วอยู่ที่บ้านนะครับชนชนออนไลน์ครับพี่ปุ้ยครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้เห็นทุกคนอยู่รอดปลอดภัยและก็ happy มีความสุขใน สุดสัปดาห์ของวันหยุดยาวปีใหม่แบบนี้กันแล้วเจอกับผมได้ใหม่นะครับมาทุกวันนั่นแหละเมื่อคืนนี้ที่ไม่ได้มาเพราะว่าเขาเปิดเพลงเสียงดังมากตั้งแต่หกโมงเย็นเลยนะครับหาจังหวะจะอัดคลิปก็ไม่ได้นะฮะก็เลยจะต้องรีบมาตอนเช้าแต่ตอนเช้าอาจจะยังเปิดไม่หนักยังพอได้เนาะลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ